สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวรัณญา มณีธรรม ชั้น ม หนึ่งจุดหนึ่ง เลขที่ สิบสี่ ค่ะ วันนี้เราจะทำโจทย์ข้อ สอง โจทย์กำหนดให้ A และ B แทนความยาวของส่วนของเส้นตรงดังรูป จงสร้างส่วนของเส้นตรง A บวก B หน่วย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราลากเส้นรังสีหนึ่งเส้น ให้คาดคะเนว่ายาวกว่า A บวก B ค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อสมมติขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้ว เรามาสร้างความยาวของ A กันค่ะ โดยกางวงเวียนให้เท่ากับ A นะคะ และใช้ A ใหญ่ จุด A ใหญ่เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ ลากเส้นโค้งเลยค่ะ จากนั้นเรามาหาความยาวของ B ต่อเลยค่ะ โดยการกางวงเวียนให้เท่ากับ B ค่ะ นำจุดนี้นะคะ เส้นนี้เป็นจุดศูนย์กลาง ลากเส้นโค้งเลยค่ะ นี่นะคะ จึงสรุปได้ว่า ส่วนของเส้นตรง A และถึงเส้นโค้งนี้นะคะ เอาเป็นชื่อว่า C ค่ะ A C เท่ากับความยาวของ A บวกกับ B ค่ะ แค่เลยค่ะว่าส่วนของเส้นตรง A และ C นะคะ เท่ากับความยาวของ A บวก B ค่ะ และนี่นะคะ คือวิธีการจำโจทย์ข้อสอบข้อนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ